สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ยายหนูจ๋าแชนแนลมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาอยู่ห้องครัวคือเก่าค่ะ มาค่ะ พ้อกันตอนเช้าค่ะ ยายสิพามาเด็ดผักบุ้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายต้มข้าวต้มไว้ เดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ ว่าเฮ็ดข้าวต้ม <laughs> ข้าวต้มเปล่าๆ นะคะ ใส่ข้าวกล้อง ใส่ข้าวขาวเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ยายสิพามาผัดผักบุ้งอาหารเช้าค่ะ นี่ผักบุ้ง นี่ค่ะ ผักบุ้งงามบ่คะ <laughs> มาเด็ดผักบุ้งซอยยายนะจ๊ะ เตรียมกะละมังกำลังสิแช่นะคะ เปิดน้ำแช่ อันนี้มีหมู ยายสิผัดอันนี้ หมูสับ หมูสับสำหรับเด็กๆ ค่ะ หมูสับใส่กระเทียม ใส่ซีอิ๊วขาวเฮานี่แหละค่ะนะคะ เพราะว่ากินกับข้าวต้มค่ะ เด็กน้อยเพิ่นนั่นมักกินกับข้าวต้มนะคะ นี่หมูสับ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งที่ยายปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ปอกเปลือกค่ะ <laughs> ยายสิผัดกุ้งนี่ผัดกระเทียมแบบใส่ซีอิ๊วขาวเฮานี่แหละค่ะ ใส่กระเทียมหอมๆ นะ จะกินกับข้าวต้มนะคะ ผัดผักบุ้งมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวกันพี่น้องจ้า นี่ค่ะ สิผัดหมูสับ แล้วก็กุ้ง แล้วก็เด็ดผักบุ้งกันเด้อจ้านะคะ มาพ้อกันค่ะพี่น้องจ้า ตอนเช้าๆ แน่นิดนึงนะคะ เฮ็ดข้าวต้มผัดผักบุ้ง เด็ดผักบุ้งซอยยายเด้อจ้านะคะ ยายกะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่มาเป็นเพื่อนยายเนาะค่ะเนาะ เวลายายเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังจั่งซี้ เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเขามาเบิ่งยาย เพื่อนใหม่กะอย่าฟ้าวไปไสเด้อค่ะ เดี๋ยวยายสิไปเยี่ยมบ้าน นี่ค่ะ ผักบุ้งยายเห็นบ่คะ พุ้นนะ ผักบุ้งงามงาม นี่ค่ะ เห็นนิดนึงเนาะ <laughs> เพราะว่ายายกันบ่ฮู้จักหม่องสิตั้งค่ะพี่น้องจ้า ห่าลางเทื่อกะบังหน้าเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ เด็ดผักบุ้งซอยยายนี่เด้อจ้ะ ผักบุ้ง สิผัดกินกับข้าวต้มค่ะพี่น้องจ๋านะคะ นี่ล่ะค่ะ ตั้งอยู่บ่ ตั้งก็บ่ค่อยอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> พอฮอดไสแล้วเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวยายขอรีอันไฟหม้อข้าวต้มยายก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจเนาะค่ะ ที่มอบให้ยายค่ะ เพื่อนใหม่ก็อย่าฟ้าวไปไสค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายก็สิไปเยี่ยมบ้านนะคะ เยี่ยมยามถามข่าวกันค่ะ มาพ้อกันตอนเช้าเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ ยายสิพาผัดผักบุ้งกับข้าวต้ม คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าพี่น้องจ๋า อากาศดีดีหลังจากฝนตกแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงแรง <laughs> อันทางยายหันไปนี่เนาะ ครัวนี่ พระอาทิตย์ขึ้นหม่องนี่อย่างดีเลยค่ะ นะคะ เด็ดผักบุ้งค่ะพี่น้อง สิผัดผักบุ้งค่ะมื้อนี้ พี่ๆ น้องๆ เฮาได้อีหยังกินเนาะจ้ะ เสียงยายคือแหบแท้ สงสัยยายลืมกินน้ำเนาะ <laughs> ตื่นมาลืมกินน้ำมันเปล่า เพิ่นบอกว่าตื่นมาต้องกินน้ำซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง การกินน้ำนี่เฮ็ดให้เฮาผิวพรรณดี แต่ว่าลางเทื่อยายเฮ็ดงานเพลินยายก็บ่ได้กินคือกันค่ะ เสียงรู้สึกว่าแหบๆ แน่นิดนึง สิพาผัดผักบุ้งค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้นะคะ นี่เด็ดไว้ก่อนค่ะ เด็ดไว้หลังจากที่ยายล้างไว้แล้วรอบนึง ยายปอกอัน ดึงเอาใบที่มันบ่งามนะออกค่ะ ยายก็เลยสิมาแช่อีกรอบนึง แช่น้ำเกลือค่ะ เพิ่นว่าแช่น้ำเกลือ จั่งอันผักบุ้งเฮ็ดอันให้ผักบุ้งอันอิหยังก่อน เฮ็ดให้ผักบุ้งกรอบเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็ผักบุ้งบ่ดำค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ เคล็ดลับนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ เอาลงก่อน มันบังหน้าคนงาม <laughs> คนงาม คนงามอยากออก <laughs> อยากออกกล้อง ผักบุ้งละบังยายว่าซั่น เคล็ดลับนิดๆ หน่อยๆ ค่ะพี่น้อง เวลาเฮาแช่ผักบุ้งเนาะ เพิ่นบอกว่าให้แช่น้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือนะคะ ผักบุ้งสิกรอบ แล้วก็บ่เฮ็ดให้ผักบุ้งดำค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งกันค่ะ เป็นจั่งใดเนาะทางบ้านเฮา พี่ๆ น้องๆ FC หลายๆ คนเนาะค่ะ ฝนตกมื้อคืนนี่ แต่ว่าทางอื่นก็ตกคือกันจ้ะ ตกแบบทั่วถึงค่ะพี่น้องเนาะ กะเฮ็ดกะดีคือกัน เฮ็ดให้อากาศเย็นสบายเนาะค่ะ นะ ต้นมงต้นไม้ก็สดชื่น <laughs> ยายก็มักอยู่ ฝนตกนี่ก็ได้ แม่นบ่ เนาะ ฝนตกเฮ็ดให้เฮาแบบชุ่มชื่นหัวใจนะแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งต้นมงต้นไม้ก็สดชื่นนะนะ ยายก็ยังบ่ได้ออกไปเบิ่งอัน หดต้นมงต้นไม้อยู่ดอก มื้อนี้ยายลงมายายก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ยายอันเฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะ ง่ายๆ ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เฮ็ดง่าย กินง่าย อยู่ง่ายค่ะ เดี๋ยวยายสิพาเบิ่งข้าวต้มยาย ยายตั้งอันหม้อไว้นี่ล่ะค่ะ ข้างๆ นี่ล่ะ เพราะว่ายายเลยตั้งกล้องถ่ายก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ มาเป็นเพื่อนยายเนาะค่ะเนาะ นะคะ บ้านใดที่เข้ามาแล้วก็เป็นหมู่กันด้นๆ ค่ะพี่น้องเนาะ เป็นหมู่กัน เปิดน้ำแช่ไว้อีกก่อนเด้อค่ะ หลังจากที่ยายล้างแล้วล่ะ แช่น้ำไว้นิดนึงค่ะ อาจจะมีเสียงดัง เสียงดังกว่ายายอีกต่างหากพุ้นละเนาะ <laughs> ยายก็แฮงเว้าเสียงดังพี่น้องจ้า <laughs> เสียงดังฟังชัดค่ะ เสียงดังหลายนะคะ เดี๋ยวยายสิพาเบิ่งข้าวต้มเด้อค่ะ ข้าวต้มยายเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อค่ะ เดี๋ยวยายจับกล้องใหม่กันนะคะ นี่ละค่ะ ข้าวต้ม ยายก็ต้มไว้ละจ้าพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่คะ ข้าวต้มนี่ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่นำเด้อค่ะ หรือบ้านเฮาเอิ้นข้าวกล้องนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ ต้มให้มันนิ่มๆ ค่ะ ต้มให้นิ่มๆ แล้วก็สิอร่อยค่ะ เดี๋ยวยายขอตักอันนี้ออกก่อนนะ ฟองหลายค่ะ ตักอันฟองออกก่อนนะเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มื้อนี้มากินข้าวต้มนำยายค่ะ ข้าวต้มกับสิผัดผักบุ้ง ผัดหมูค่ะ นะคะ ผัดกุ้งพร้อม ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง อาหารเช้านี้สำหรับทุกคนนะคะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ช่องยายหนูจ้า Channel นะจ๊ะเนาะ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ช่องยายหนูจ้า Channel ค่ะ Channel Channel นะคะ ยายหนูจ้า Channel <laughs> ขอบคุณอีกที่หนึ่งนะคะ บ้านใด FC คนใดที่เข้ามาเป็นนั่น FC ใหม่ของยายเนาะจ้านะ ขอบคุณ FC ใหม่ แล้วก็ FC เก่าที่มาเบิ่งคลิปยายค่ะ FC ใหม่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายก็สิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวสู่ผู้สู่คนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าขอเวลาก่อนค่ะ ขอเวลาอีกนิดนะคะ นะคะ บ่ดนเกินรอค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดตามกฎระเบียบของเพิ่นแหน่นิดนึงเนาะค่ะ ถ้าไปไวไปช้า ซับสไครบ์เฮาก็หายค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณอีกที่หนึ่งสำหรับการติดตามค่ะ นี่ค่ะ ผัก อันนี้ยังก็ข้าวต้ม บ่แม่นผักค่ะ เห็นบ่ โอ้ย ลิ้นรัวแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ เสียงแหบ เสียงแหง ลิ้นรัวแต่เช้าเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ผักบุ้งยายก็แช่ไว้นี่ละค่ะ แช่ใส่น้ำ เคล็ดลับ เอาเกลือใส่น้ำค่ะ แช่ไว้ให้มันกรอบๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ หลังจากที่ยายเด็ดไว้แล้วค่ะ นี่ละค่ะ ผักบุ้ง เมนูเช้านี้ค่ะ ผัดผักบุ้ง แล้วก็มีกุ้ง นี่ค่ะ มีกุ้ง มีหมูสับนะคะ มีข้าวต้ม ก็ส่ำนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ได้ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ